หม่อนป่าเก็บเห็ด โอ้ย สวยมาก เห็ดป่านี้อุดมสมบูรณ์ ตัดขาข้างนอก ดอก นอน นี่ก่อน ฝั่งโน้นเลย <coughs> เห็ดอะไรมาเกิดบนโขดหินวะเนี่ย ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ไป โอ๊ย โอ๊ย แม่ แม่ ลื่น ดอกเห็ดดอกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเร่อ ป่านี่สมบูรณ์คักจ้ะพี่น้อง บ่มาก็เน่าถิ่มเบิด บ่มีคนมาเก็บป่านี่เนาะ มีแต่อีฉันกับเพื่อนสาวนี่ค่ะ พาเพื่อนสาวมา ไม่หวงป่าเด้อ ไม่หวงป่านะคะ มาได้ตลอด ดูดอกนี้ มันสิเริ่มเฒ่าอะ ดูดอกนี้สมบูรณ์คัก ดู ดอกใหญ่กว่าหน้าฉันอีก สมบูรณ์ สมบูรณ์ นี่มันไม่ได้แล้วใช่ไหม ได้ดอกเดียว โอ้ อาทิตย์หน้าคือเก็บไม่ได้แล้วค่ะทุกคน ฉ่ำน้ำมาก นี่ เห็ดมันปูบ้านไหนเนี่ย ดอกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า ดอกสุดท้าย พยายามจะเกิด โอเค ตัดขากัน ฟังหน่อยมันตัดขาอยู่ ไปจ้า สารพัดเห็ดมานี่ ได้เห็ดสี่ชนิด